ถ้าคุณเป็นคนขยันใช่ไหมครับ แต่คุณเป็นคนหนึ่งที่ทำอะไรซ้ำๆซากๆ ยุคนี้ครับเป็นยุคที่ เอ ไอ มาครอบครอง เอ ไอ เข้ามามีผลเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของเรา ให้เรามีผลงานได้เร็วยิ่งขึ้น สมมุติว่าคุณเป็นคนหนึ่งครับที่เก่งในเรื่องของการตัดต่อมาก แล้วคุณมานั่ง die cut อะ die cut คือสมมุติว่าคุณถ่ายภาพ อ่าอันนี้เป็นฉากใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นตัววานนะ คุณมานั่ง die cut ใน Photoshop อะฮะ โดยที่ว่าคุณมานั่งบังกรอบเพื่อจะเอาแค่ตัว โดยที่คุณไม่เอา background คุณอาจจะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงถึงสามชั่วโมง และคุณก็คิดว่า เอ้ย ไอสิ่งที่คุณคิดมาเนี่ย คุณขยันนะ คุณตั้งใจทำมันตั้งแต่ตีหนึ่ง จนตอนนี้ตีห้า เราต้องทำมันให้ได้เว้ย ต้องทำมันให้เสร็จ แต่คุณอย่าลืมนะครับว่า ยุคนี้ครับ คนที่เรียนรู้อะไรใหม่ๆต่างหาก และเขาไม่ต้องขยันตลอดเวลา แต่เขาใช้เครื่องมือตัวช่วยบางสิ่งบางอย่างที่ตอนนี้ เอ ไอ เข้ามา เมื่อก่อนนี้ใช้ CapCut ในการ die cut ก็จบแล้วถูกไหมฮะ เดี๋ยวนี้ครับ iPhone ของเราครับ สามารถเอารูปภาพที่เราสามารถ die cut รูปอะให้กดตรงนี้ฮะใช่ไหมฮะ ก็ die cut ให้แล้ว อ่า เสร็จแล้วกด Copy ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วคุณก็เอาไปวางในในโน้ตก็ได้ หรือ Notability ก็ได้ แค่นี้ครับ เสร็จละ ไม่ใช่ว่าไปนั่งในเอารูปภาพนี้ไปลิงก์เข้า Photoshop แล้วไปนั่งประณีตใช้เวลา สาม ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง ห้า ชั่วโมง ทำอะไรซ้ำๆซากๆ แล้วคิดว่าตัวเองขยัน ผลงานที่กว่าจะได้ครับ กี่ชั่วโมงแล้วคุณ ดังนั้นครับ ออนไลน์มันต้องเร็วด้วยไงฮะ พอออนไลน์มันเร็วใช่ไหมครับ แล้วเรารู้เทคนิคอะไรบางสิ่งอย่างที่เราไม่ต้องขยันตลอดเวลา แต่เราขี้เกียจยังไงให้มันถูกจุด เราจะมีรายได้ที่มากยิ่งขึ้นครับ